จากตัวอย่างที่ 6 เนี่ย เราจะใช้โจทย์จากข้อที่ 5 แต่ให้หาฟังก์ชัน FOG ให้นึกถึงแผนภาพก่อน FOG เกิดฟังก์ชันอะไรก่อน
G
แล้วค่อยเกิด
F
F แสดงว่าเราต้องเอาอะไร intersect อะไรในการดูว่ามีหรือไม่มีฟังก์ชัน
Range ของ G
range ของ G intersect กับ
โดเมนของ F
เราใช้โจทย์ข้อเดิมเรามีอยู่แล้ว ดูซิ range ของ G ตรงนี้นะคะ แล้วก็โดเมน F intersect กันได้อะไรลูก
สอง
อ่ะ1กับ2อ่ะ1กับ2แสดงว่ามีหรือไม่มี FOG มี FOG อ่ะเราก็ไล่ไปดูนะคะ FOG เกิดใครก่อนนะ G G ก็คือขึ้นต้นด้วยอะไร -1 ตัวต่อไปคืออะไร
สอง
ตัวต่อไป
สาม
ตัวต่อไป
สี่
ตัวต่อไป
ห้า
อันนี้มาจากตัวหน้าหรือตัวหลัง ตัวหน้านะคะหรือ F นะคะ F O G เสียงรถ10 ล้อนะลูกขออภัย ดังมาก แต่ทีนี้เราจะหาแล้วนะคะ F ตรงนี้คือ G ของ
-1
-1นี่คือ G ของ
-2
และ G ของ
สาม
คือ G ของ 4แล้ว
สี่ ห้า
และเราจะหาทีละอันนะคะ หาฟังก์ชัน g ก่อนคือตัวสีแดงนะคะ g -1 g -1นะคะ g ที่เป็น x เป็น -1จะได้ y เป็นเลข 1ตัวต่อไป
หนึ่ง
g ที่คือ -2จะได้ y เป็น
สอง
g 3
สาม
จะได้ 3 g 4จะได้
สี่
4 g ที่ขึ้นต้นด้วย5จะได้ตัวหลังว่า 5จากนั้นแล้วค่อยหาใครลูกฟังก์ชัน f f ที่ขึ้นต้นด้วยเลข 1 ซึ่งแทน x เนี่ยนะ จะได้ y เป็นอะไรลูก
สาม
f ที่ขึ้นต้นเลข 1 จะได้ y เป็นเลข 3 f ที่ขึ้นต้นด้วยเลข 2
สี่
ได้ y เป็น 4 f ที่ขึ้นต้นด้วยเลข 3
ไม่มี
ไม่มี เลข 4
ไม่มี
เลข 5
ไม่มี
ดังนั้นฟังก์ชันคอมโพสิตที่เกิดขึ้น FOG ที่เกิดขึ้นก็คือ
-1
-1 3แล้วก็ -2 4หมดได้ยังคะ
สี่ หมดแล้ว
โอเคค่ะ เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ